สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พบกับพวกเราสองตน สองคน
ไม่
ถูกแล้ว
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ค่ะ โดยกติกานะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมกันนะคะเกมเป็นเกมเกี่ยวกับอะไรอะ
เป็นเกมเกี่ยวกับการตอบปัญหานะคะ
ไม่ใช่ตอบปัญหาใบ้คำ
เออใบ้ค
นะคะ โดยจะมี เจ้าโดราเอมอนใช่หรือเปล่า
ำใช่
โดยจะมีคำใบ้อยู่ในนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีคำที่ทำโทษนะคะ โดยสิ่งที่ทำโทษนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 อย่างนะคะ ก็คือ
แป้ง
กับ แล้ว
ฟิวเจอร์บอร์ด ขาด เจ็บ
ค่ะ โดยจะให้แต่ละคนนะคะ โดยจะมีเพื่อนๆนะคะ
เข้ามาค่ะเพื่อนๆ
เข้ามาค่ะเพื่อนๆ เข้ามาค่ะเพื่อน
เข้ามาค่ะ เข้ามาค่ะ โอเคค่ะ
นะคะ ก็จะมีพวกนี้นะคะ โดยเราจะให้แต่ละคนใช้เวลา 30 วินาทีใช่ไหมพี่โชว์
ใช่ค่ะ จะเป็นคู่นะคะ
จะเล่นแบบโอน้อยออกใช่ไหมก็
ใช่ค่ะ จับคู่เป็นโอน้อยออก
ค่ะ โดยนะคะ ถ้าใครตอบผิดนะคะ เราก็จะให้เขาอะ
จับฉลาก
จับฉลากนะคะ ว่าจะโดนอะไรนะคะ อ่ะก็นี่นะคะก็คือตัวแทนทั้ง 3 คนนะคะ โดยจะออกมานะคะ ว่าใครจะเริ่มก่อนนะคะ โดยจะให้พี่โชว์เริ่มก่อนนะคะ
ไม่
ไม่เขาต้องเริ่มก่อนเขาต้องเริ่มก่อนเฮ้ยไม่เอาให้คิมเริ่มก่อนดิ
2,000 years
นั่นแหละ
มึงก็เป่ายิงฉุบ
เออใช่
เออโง่ไอ้โง่
เอ้ยนั่นแหละโง่
โอเคค่ะ
มา อ่ะงั้นก็เป่ายิงฉุบกันเลย
ไอคิมก่อนโอเคคิมเริ่มก่อน โอเคค่ะคิมเริ่มก่อนนะคะ
โดยคู่แรกนะคะ ก็จะเป็นทีมกับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉัน
กับ
กับใครอ่ะ มึง
คำใบ้อยู่ในนี้นะคะ
หนึ่งสองสาม
อาบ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 
มันแน่นอกก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไป
ล้น ล้น
น้ำท่วม น้ำล้น
ใช่
น้ำท่วม
ถูกต้อง
ใช้เวลา
ไอ้ถุงอยู่ไหน
อ๋อเราก็สับกันใช่ไหม อันนี้
ใช้เวลาหนูใช้เวลาเท่าไหร่
ใช้เวลาไปแค่ เหลือ8 วิค่ะ
เกือบได้แล้ว
22
ต่อไปก็เป็นตาของนโมนะคะ
เฮีย
ใบได้แค่3คำนะ
ฮะ
3คำใบได้แค่3คำ
สามคำ
ใช่3คำ
หนึ่งพูดได้แค่3 คำนะคะ
อ๋อ
หนึ่งสองสาม
แล้วสีดำ
แบ็ค
<laughs> อะไรอ่ะ
ร้อนร้อน
ร้อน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 
พระอาทิตย์
เผา
ครบ3 คำแล้วนะคะ
งานศพ
<laughs> งั้นศพ
อะไรวะ
5 4
อะไรวะ
3 2 1 หมดเวลาค่ะ
เออ ไฟ
ไม่ทันแล้ว
ไฟไหม้
โดนทำโทษเลย
ไฟไหม้อ้าวไหน
ไฟไหม้
ไอถ้วยนั้นอยู่ไหน
เดี๋ยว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 
อ้าว ครีม
แป้ง
โดนแป้งค่ะ โดนแป้งค่ะ
โอเคค่ะเอาถุงค่ะเดี๋ยวค่ะ
โดนแป้งค่ะ
ไปเทค่ะโอ้
หนึ่ง สอง สาม
ใส่ดิ
เร็ว
ใส่เลยใส่เลย
หนึ่งสองสาม
จริงจริง
โอเคค่ะ
ดิน ดินเค็ม
เออถูก
ใช้เวลาไปแค่ 6 วินาที
6 วินาที จุดไฟอ่ะ จุดไฟ
ไฟไหม้ไฟป่า
จุดไฟอ่ะ
พูดได้แค่นี้
อะไรอ่ะไฟ
จุดไฟ
เผาป่า
จุดไฟแล้วแบบ ที่แบบอยู่ในถังอ่ะจุดไฟแล้วอยู่ในถัง
พอแล้ว พูดไม่ได้แล้วพูดไม่ได้แล้ว
เผาขยะ
ครบ 3 คำแล้ว
ถูกต้องเผาขยะ
ครบ 2 คำแล้ว
ถูกต้อง
เออถูก
อ้าวถูกได้เฉยเลยนะ ต่อไปจะเป็นคู่เรานะคะเราก็จะมาใบ้กันนะคะว่าได้อะไรบ้าง
ฟัน อันนี้ตัด ต้นไม้ ตัด อะไรวะ ตัดเท่าไหร่อ่ะ ตัดต้นไม้ทำลายป่า
ถูกต้องค่ะ
ใช้เวลาไป14 วิ ต่อไปก็จะเป็นพี่ออนนะคะ
พี่ออนจับเลยค่ะ พี่เบลเตรียมจับเวลานะคะ จับเวลาได้เลยค่ะ ของเหลว
น้ำเน่า
ล้น
น้ำท่วม
ใช่ค่ะ
8 วิ
แต่คลิปของเรานะคะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ พวกเราก็จะมาบอกแนวคิดแล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ ในการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ
แต่โดยมีกติกานะคะ
ของเรา กติกาอะไร
กติกาคือว่า พูดห้ามซ้ำกันใครพูดซ้ำกัน โดนค่ะ
โดนอะไร
โดน
โดนทำโทษเหรอเอาโดนตบ
ตบหัวค่ะโดนทำโทษ
โอ้ยโหดวะ
คุณแน่นอนนะโมคุณจะต้องโดนฉัน
คือแค่คืน
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ โดยจะเริ่มที่พี่ชมา
ค่ะสำหรับ เรานะคะ เราก็จะบอกว่าลดการใช้ ถุงพลาสติกนะคะ หรือ <laughs> แล้วการใช้ถุงพลาสติกนะคะ ก็จะลดขยะนะคะ แล้วก็หันมาใช้ถุงผ้านะคะ เพื่อลดการสะสมค้าของขยะที่จะมีอยู่ในบนโลกของเรานะคะ
ค่ะ ส่วนของดิฉันนะคะ ก็จะเป็นการปลูกพืชหมุนเวียนนะคะ เพื่อไม่ให้ดินเสียนะคะ ต่อไปคุณค่ะ
ไม่ทิ้งขยะลงคลองค่ะ เพราะอาจจะทำให้น้ำเน่าเสียได้
ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่าเพราะอาจจะทำให้น้ำท่วมได้ค่ะ คือของเรานะคะ คือลดโลกร้อนค่ะ คือการไม่เผาขยะนะคะ นโมค่ะ
น่ารักแบบนี้ คุณทำให้ผมถึงกับต้องหันมอง หน้าตาไม่ดี แต่ว่ายังไงผมคงต้องขอลอง
หนึ่งค่ะ สองค่ะ
การปลูกพืชหมุนเวียน
มันซ้ำแล้ว เอาเป็นว่าเราจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ